สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกระทู้นะครับที่ร้อนแรงที่สุดในพันทิปนะครับ อ่าอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เรามาพูดถึงเรื่องของคนที่เขาตั้งกระทู้ในพันทิปกันนะครับ วันนี้ผมจะเอาหัวข้อที่ชื่อว่าผมหาเงินเที่ยวสองเดือนครึ่งก่อนปีใหม่ให้ได้ เก้าแสน บาทนะครับ กระทู้นี้นะครับมันน่าสนใจมากนะครับตรงที่เขาใช้เวลาเพียงแค่สองเดือนนะครับ ก่อนปีใหม่ด้วยเพื่อที่จะหาเงินไปเที่ยวนะครับเป็นจำนวนเงินถึง เก้าแสน บาทนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยนะครับ เขาก็บอกว่าสวัสดีครับก่อนปีใหม่ผมอยากจะ มาแชร์เรื่องง่ายๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามในการทำรายได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าไม่ใช่เขาวงเล็บนะครับว่าไม่ใช่พวกชวนมาทำงานวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วมีรายได้นะครับอันนั้นมันเป็นรูปแบบขายตรงนะครับที่เขาอธิบายนะครับ อ่าโอเคแล้วเขาก็จะเขียนว่าหลายคนร่ำรวยจากการขายของออนไลน์หลายสิบหลายร้อยล้าน แต่ว่าความเป็นจริงมันมีเคล็ดลับบางอย่างอยู่ที่ ทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จผมเองก็เป็นคุณพ่อมือใหม่ ที่ส่วนใหญ่ใช้เวลาเลี้ยงลูกกับอยู่บ้านนะครับก็คือเขา ไม่ได้ทำงานประจำนะครับก็เลี้ยงลูกแล้วก็ทำค้าขายออนไลน์นี่นะครับ แต่เขาแต่เขาก็บอกว่าแต่เก๋าเรื่องการทำธุรกิจในโลกออนไลน์มาหลายสิบปี ทำธุรกิจส่วนตัวมาตลอดพอมีชื่อเสียงอยู่ใน โลกธุรกิจและก็อยู่ในตลาดออนไลน์มาตั้งแต่ยุคเริ่มต้น ผมมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และตลาดหุ้นด้วยวิธีการหาเงินแบบออนไลน์นะครับ ก็คือเขาเรียกการลงทุนนี้ว่าการดึงเงินจากฟ้ามาสู่ดินนะครับ โอเคก็เขาบอกก็อธิบายคร่าวๆนะครับว่าปัจจุบันมี สามจี ที่ช่วยในการ ทำการ e-marketing แล้วก็ทำออนไลน์ได้แบบมีคุณภาพนะครับ งั้นเดี๋ยวผมข้ามประเด็นตรงนี้ไปแล้วก็จะไปพูดถึงหัวข้อหลักๆเขาเลยนะครับเขาก็จะมีบอกหัวข้อต่างๆว่า สูตรหาเงินเข้ามาในการค้าขายออนไลน์มีอะไรบ้างนะครับโอเคไปดูข้อหนึ่งกันครับ ข้อหนึ่งนะครับ สินค้าราคาขายห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย จะซื้อขายได้ง่ายและคล่องกว่าก็จริงนะครับ ผมก็มีจากประสบการณ์ในการค้าขายออนไลน์เนี่ยนะครับสินค้าที่ราคาหลักร้อยนะครับถึงหลักพันต้นๆเนี่ยมันจะขายได้ง่ายกว่าและคนจะสนใจมากกว่านะครับ อ่ะก็เขาบอกว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในการอ่าขอโทษทีครับในเรื่องของราคาจากประสบการณ์การขายในราคาระดับนี้มันทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อเองได้ง่ายที่สุด ส่วนจะซื้อมากซื้อน้อยเนี่ยครับก็ขึ้นอยู่ความสามารถในการโปรโมทสินค้านะครับ อ่า ข้อสองนะครับ ส่ง หนึ่งถึงสอง วัน โอเค ก็การส่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งส่งได้เร็วขึ้นนะครับ ลูกค้าก็จะได้รับสินค้าเร็ว อ่า feedback ที่มันกลับมาเนี่ยก็จะดีนะครับ ก็เราควรที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ในการค้าขายก็เขาบอกข้อสองก็คือว่าควรที่จะส่งสินค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการส่งสินค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ยิ่งได้รับสินค้าเร็ว รับรองลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแน่นอนครับ โอเค ไปดูข้อสามกันครับ ข้อสามก็คือขนาดกล่องนะครับ ไม่เกินกล่องไปรษณีย์มันจะดีมากครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเกิดเราขายสินค้าเนี่ยนะครับ อย่างเช่นเราขายพวก อ่า ครีมหน้าขาวหรืออะไรพวกนี้นะครับ เป็นหลอดที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หลอดไม่ใหญ่มาก แต่เราไปเอากล่องที่ใหญ่มานะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีครับ การส่งก็จะมีค่าใช้จ่ายในการส่งที่ต้นทุนในค่าใช้จ่ายในการส่งเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไม่ควรนะครับ ควรเอากล่องที่กระทัดรัดและพอดีกับขนาดสินค้านะครับ ข้อสี่นะครับ อ่า สินค้า reorder นะครับ reorder เนี่ย ก็คือหมายถึงว่า อ่า เราสามารถที่จะเอาสินค้า อ่า โอเค เดี๋ยวผมอ่านของเขาดีกว่านะครับ สินค้า reorder ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี สินค้าเก่าขายลูกค้าใหม่ สินค้าใหม่ขายลูกค้าเก่านะครับ อ่า จากตรง point ตรงนี้นะครับ สินค้าเก่าขายลูกค้าใหม่ ก็คือว่าสินค้าที่เราเหลือสต็อกไว้นะครับ เราก็เอาสินค้าตรงนี้ไปขายให้กับพวกลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ และส่วนสินค้าที่มันเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเช่นเราขาย อ่า ไฟฉายนะครับ รุ่น ที หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็น product เก่านะครับ เราก็เอา product เก่าเนี่ยที่เรามีเนี่ยเอาไปขายกับลูกค้าหน้าใหม่ๆนะครับ ให้เขาลองใช้ ส่วนสินค้าที่เข้าใหม่อย่างเช่นไฟฉายรุ่น สองศูนย์สอง ก็คือมันจะเป็น product ใหม่ ก็เอา product ตัวเนี้ยไปขายกับลูกค้าเก่านะครับ เขาจะได้อยากซื้อสินค้าตัวใหม่มากขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ข้อห้านะครับ นำคู่แข่ง หนึ่งเก้า ใส่นวัตกรรมเข้าไปหรือเขียนเรื่องราวให้เข้ากับสินค้าที่มีอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็คือว่าเราใส่นวัตกรรมเข้าไปอย่างเช่นเราสามารถทำคลิปวิดีโอหรือว่า อ่า ขายสินค้าคู่กันได้นะครับ จัดเป็นเซตลดราคาอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะเป็นนวัตกรรมชนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถชนะคู่แข่งได้นะครับ หก ก็คือ อ่า ต้องการแหล่งผลิตนะครับ ก็ถ้าเกิดเราหาโรงงานหรือบริษัทที่ผลิตได้นะครับ มันก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับ ในการที่จะซื้อของมาจัดจำหน่ายนะครับ อ่า ข้อเจ็ดนะครับ เขาบอกว่าข้อนี้สำคัญมากนะครับ เขาบอกว่าผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก คือราคาขายต้องต่ำกว่าท้องตลาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จำไว้เลยนะครับว่าราคาต้องถูกกว่าท้องตลาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดราคาเนี่ยมันแพงหรือมันเท่ากับท้องตลาดนะครับ ก็ลองคิดดีๆกันว่าขายแล้วมันจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราบวกกำไรจากต้นทุนต้องได้ขั้นต่ำนะครับ สี่จุดห้า เท่า จัดโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆแล้วเหลือ สาม เท่านะครับ ประเด็นตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอย่างเช่นสินค้าราคาต้นทุนอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เราก็เอาห้าสิบบาทเนี่ยเอาไปคูณ สี่จุดห้า นะครับได้เท่าไหร่ก็คือตั้งราคาขายเท่านั้นนะครับ แล้วสมมุติถ้าเกิดวันดีคืนดีเราจัดโปรโมชั่นเนี่ยเราลดสินค้าลดราคาสินค้าเนี่ยมันก็จะต้องเหลือราคาสามเท่าก็เข้ากับเอาห้าสิบบาทไปคูณสาม นะครับก็จะได้ราคาที่หลังจากส่วนลดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่เราจะไปจะอยู่รอดได้ในสังคมออนไลน์นะครับ ข้อแปดนะครับ อยู่เฉยๆจะต้องขายได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไร นะครับวงเล็บนะครับแต่คุณก็ยังต้อง โฆษณาอยู่แต่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ก็คือหลักสำคัญนะครับเคล็ดลับสำคัญจริงๆที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาขายได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาจะขายสินค้าได้เลยนะครับ เขาจะต้องทำการโฆษณานะครับสินค้าออนไลน์ยังไงเดี๋ยวบทความหน้าๆนะครับเดี๋ยวจะมาพูดวิธีการทำประชาสัมพันธ์แล้วก็การโฆษณานะครับในสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Google Word นะครับ Google Ad แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook Ad นะครับจะมาสอนอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงนะครับโอเคก็เขาก็จะบอกถึงหลักๆนะครับว่า คำพูดนะครับในการปิดประโยคขายสินค้านะครับก็จะต้องเป็นคำพูดที่ดูถ่อมตัวนะครับแล้วก็ไม่เถียงลูกค้านะครับแล้วก็การเขียนหัวข้อนะครับในการโพสต์ขายสินค้าเนี่ย ต้องเขียน หัวข้อเนี่ยต้องเขียนดึงดูดนะครับในสามบรรทัดแรกเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะเลื่อน Facebook เร็วมากนะครับก็คือต้องเขียนยังไงก็ได้ให้มันดูดึงดูดนะครับแล้วข้อสุดท้ายคือ โอเคก็แปดข้อนี่แหละครับที่ที่เขาพูดมานะครับแล้วก็ ต้องมีสร้างเรื่องราวในตัวสินค้าอย่างเช่นเราขาย ชุด โคมไฟที่มันเป็นดักยุงนะครับเราก็ต้องสร้างสตอรี่ว่า โรคไข้เลือดออกเป็นสิ่งที่มันดูรุนแรงน่ากลัวนะครับคือบุตรหลานถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยก็จะรักษาถ้าเกิดไม่หายก็จะเสียชีวิตนะครับก็พยายามสร้างสตอรี่ขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไป ใส่ไว้ในคอนเทนต์ต่างคอนเทนต์ของเราที่เราจะขายตรงนั้นนะครับผมว่ามันน่าจะเป็น อะไรที่ work นะครับยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ใน YouTube นะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับส่วนใครจะสนใจที่จะอ่านนะครับคอมเมนต์ของพันทิปอันนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่ตาม ยู อาร์ แอล นี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ